นี่นะคะ เพิ่นไปขุดนะคะพี่น้อง เพิ่นขุดเอานะคะ แล้วก็หนึ่งตัวนี่เท่ากับหนึ่งหลุมเนาะ หลุมละตัวตัวละหลุมพี่น้องมันธรรมดาได้นี่ อันนี้มันเกือบเป็น100ตัวนะคะ100ตัวมันต้อง100หลุมนะคะ พี่น้องนะคะ คนอีสานบ้านเฮานี่หากินเก่งนะคะคน มีความเพียรพยายามขุดเอาเขาขึ้นมาจนได้นะคะ นี่นะคะ เขาอยู่ในหลุมบนเด้อพี่น้องนะคะ อยู่ในนี่เกือบ100ตัวนะคะ พี่น้อง100ตัวก็เกือบ100หลุมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่นไปขุดเอานะคะ หลุมละตัวตัวละหลุมเด้อพี่น้องนะคะ นี่ ธรรมดาได้พี่น้องบ้านเฮานี่ หากินเป็นหากินเก่งนะคะ เบิ่งขวยก็เป็นเบิ่งขวยก็ออกว่า อันนี้ขวยกินูนอันนี้ขวยจิหล่ออันนี้ขวย ต่างๆนะคะ โอ้เพิ่นเก่งมากอัจฉริยะมากเลยคนอีสานบ้านเฮานะคะ นี่นะคะเพิ่นเบิ่งฮอดขวยหลุมกินูนก็เป็นพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอดมากเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เอาปีกออกแล้วนะคะ เราเอาปีกเขาออกแล้วนะคะ เอาปีกกับขี้เนาะ นะคะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าใส่ขี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่เขาเอิ้นใส่ขี้เนาะหมายถึงว่าเอาขี้เขาออกแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่บาดนี้เขาจะไปขัวนะคะ พี่น้อง เราจะเอาไปทำการคั่วให้เขาสุกนะคะ แล้วก็จะเอามาตำเนาะ จะเอามาตำแหลกๆแล้วเอามาสับมุนๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเอาไปก้อยใส่บักม่วงนะคะ มาดูมาติดตามชมไปกับยายเอียดนะคะ มาดูค่ะมาดูค่ะ
เสียงเสียไปใส่
เอามา นี่นะคะ แมงกินูนนะคะ พี่น้องนะคะยายเอียดจะสับนะคะ ถ้าจะสับให้มุนๆนะคะ พี่น้องแล้วก็จะเอาไปตำอีกครั้งนะคะ แล้วก็เขาก็จะไปก้อยใส่บักม่วงนะคะ นี่นะคะ มาดูนะคะ อันนี้ก็คือยายเอียดสับนะคะ พี่น้องนะคะ เขาจะสับแบบนี้นะคะ พี่น้อง สับทุกตัวให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่คือกินูนด้วยพี่น้องนะคะ ยายเอียดสับ ทั้งตำแล้วก็สับแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงนะคะมันก็จะปรุงเหมือนลาบเหมือนก้อยเฮาทั่วไปนี่แหละนะคะ พี่น้องนะคะ ใส่พริกใส่ข้าวคั่วใส่ต้นหอมเหมือนกันเลยนะคะ มาดูนะคะ แต่ยายเอียดจะใส่มะม่วงด้วยนะคะ นี่คือก้อยกินูนนะพี่น้องเนาะ ก้อยแมงกินูนนะคะนี่มาดูกันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะใส่พริกก่อนนะคะ ใส่พริกก่อนเนาะนะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ แล้วก็แป้งนัวแป้งนัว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 แล้วนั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 ว นัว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 แซ่บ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 ก็แป้งนัวนี่แหละพี่น้องนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ปรุงมันลาบมันก้อยมันตกเหมือนลาบมันก้อยเฮาทั่วไปนี่แหละพี่น้องคือลาบหมูลาบเนื้อลาบเป็ดลาบไก่เฮานี่แหละทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากเป็ดไก่นะคะ เป็นแมงกินูนนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็จะมาคลุกแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรเราก็เพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปละเอียดก็จะมาใส่มะม่วงลงไปนะคะ นี่นะคะ มะม่วงที่เราสับไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ พี่น้องแซ่บเด้อหากินนะคะ ย่ามเนี่ยย่ามแมงกินูนพี่น้องนะคะมา ต่อไปเราก็จะมาคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้านะคะ พี่น้อง เป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ เป็นกับข้าวก็ได้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องนะคะ อีสานบ้านเฮากินง่ายๆนะแค่กินแล้วก็บ่อ้วนพี่น้องนะคะ ไม่มีไขมีมันไม่มี อะไรที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะคะ สาวๆกินได้เด้อสาวๆนะคะไดเอทเด้อพี่น้องนะคะ นี่พี่น้องเราก็จะมาคลุกเคล้าแบบนี้แหละนะคะ คือการปรุงแล้วนะคะ ยายเอียดปรุงแล้วนะคะปรุงแล้วแซ่บแล้วอร่อยแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ผักหอมนะพี่น้องเนาะเอียดก็จะใส่ผักหอมนะคะ ก็ถือว่าเสร็จนะพี่น้องเนาะง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ เฮาก็เฮ็ดคือก้อยเนื้อก้อยหมูก้อยเป็ดก้อยไก่เฮาธรรมดานี่แหละนะคะพี่น้องแบบเดียวกันนะคะ นี่นะคะยายก็จะมาใส่ผักหอมนะคะนี่นะคะ ใส่ผักหอมลงไปยายเอียด ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องอุ้ยหน้าตาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ มาชมมาชิมกันนะคะ นี่นะคะหากินยากเด้อพี่น้อง ตัวละหลุมหลุมละโตนะคะ นี่ก็จะได้กินเนี่ยต้องไปขุด เป็นไงเขาขึ้นมาเด้อพี่น้องก็จะได้กินนะคะนี่ เขาอยู่ในหูเขาคนนี้นี่พี่น้องนะคะ ความอยากกินของคนอีสานนะพี่น้องเนาะก็ไปขุดไปกลนเป็นไงขึ้นมาเนาะ <laughs> บอกกับหัวเอา เดี๋ยวติดตามชมตอนที่เราชิมกันนะคะ นี่นะคะ พี่น้องเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะยายเอียดอูอูมาแล้วนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามาชิม ก้อยแมงกินูนพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลของอีสานบ้านเฮานะคะ พี่น้อง หากินยากปีละเทื่อได้พี่น้องได้กินนะคะ นี่ เพิ่นพี่น้องบ้านเฮาไทบ้านดงมันนะคะเพิ่นไปกลมาหายายเอียดนะคะยายเอียดก้อยได้พี่น้องนะคะ ก้อยแมงกินูนใส่บักม่วงก็แซ่บแซ่บจังซี่เลยนะคะ พี่น้องซิมเบิ่งนะคะ เฮ็ดเบิ่งเลยนะคะพี่น้องนะคะ อร่อยมากนะคะ ไม่เหม็นคาวไม่หืนเลยนะคะ อร่อยนะคะยายเอียดจะชิมให้ดูนะคะ เฮาสิก้อยใส่บักม่วงกันนะคะ พี่น้อง แซ่บอร่อยมาก แซ่บๆอร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปเมนูดีๆเด็ดๆแบบนี้ของยายเอียดนะคะ เฮ็ดกินเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีขอบอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กำลังอำ
อันนี้ ยำอะไรนะครับ
ก้อย
ก้อยแมงกินูน
ว่าท่านได้อัดว่าท่านได้อัด อยากถามความรู้สึกว่าอร่อยไหมคะ อาชิมหน่อยชิม
เดี๋ยว ยังไม่เคยชิมนะขออนุญาต
ชิมแล้วก็พูดถึงความรู้สึกให้ฟังหน่อยนะคะว่า ก้อยแมงกินูนใส่บักม่วงนี่รสชาติมันเป็นยังไงคะอร่อยไหมคะ
ครั้งแรกที่กิน สุดยอดจริงๆรสชาติกลมกล่อม ใช้ได้เลยใช้ได้ ต้องใส่ผักขึ้นหน่อย
บางคนอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่านี่คือก้อยแมงกินูนนะคะ พี่น้องนะคะ บางคนอาจจะไม่ทราบนะคะ แต่นี่คือก้อยแมงกินูนด้วยพี่น้องใส่บักม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเพื่อนของยายเอียดนะคะ จะให้เพื่อนชิมนะคะ แล้วก็ถามความรู้สึกนะคะ ว่าอร่อยไหมนะคะ
เอาอีกสักคำสักคำ
โอ้โห
สุดยอด
ดีใจ มากเลย
สุดยอด ได้รสชาติของมะม่วงและความมันของตัวแมลง สุดยอดจริงๆ
เป็นอาหารที่กินตามฤดูกาลนะคะ พี่น้องนะคะ
หาทานยากนะครับแมงกินูนเนี่ย ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะครับหอม แต่ทานอีก ก็เกรงใจนะครับ
เอาเลยค่ะ
เอาอีกสักคำ
เอาเยอะดีค่ะ อร่อยมากนะคะ พี่น้องนะคะ แซ่บนะคะ พี่น้อง บางคนจะไม่รู้ว่าอันนี้คือก้อยแมงกินูนนะคะ เขาสิว่าลาบงัวเด้อพี่น้อง เพราะมันแซ่บนะคะ มันอร่อยเหมือนรสชาติลาบงัวเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่มาชิม
สุดยอดครับ
กล่าวถึงความรู้สึกอร่อยๆให้ฟังนะคะ